เก็บข้อมูลทั้งไซต์ภายในการกดครั้งเดียว
ในวงการก่อสร้างนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นงานที่มันมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยอยู่บ่อยๆ วันนี้เข้าไปปรับดินเสร็จ พรุ่งนี้เทเสร็จแล้วอะไรแบบเนี้ย สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการเก็บ รายละเอียด เอาไว้เพื่อดูในอนาคตให้มันครอบคลุม เก็บดีเทลให้เห็นยิ่งทุกมุมได้ยิ่งดีเนี่ย ยิ่งเก็บได้ทียิ่งเก็บได้เยอะ ในอนาคตเวลามันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย มันสามารถเอาข้อมูลพวกนี้ เอากลับมาอ้างอิงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มกระบวนการในการก่อสร้างเนี่ยตั้งแต่กระบวนการเข้าสำรวจพื้นที่เพื่อจะเสนอราคา ตั้งแต่การ รับพื้นที่เพื่อจะเปิด ดำเนินการก่อสร้างก็แล้วแต่ การได้เก็บข้อมูลก่อนเหมือนกับเป็นการลดความเสี่ยงระดับหนึ่ง การที่เราจะเสนอราคาแล้วเราเก็บข้อมูลแล้วข้อมูลมันเป็นชุดข้อมูลที่ความต่อเนื่องต่ำอย่างเป็นรูปแป๊ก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  พอมาเปิดแล้วมันไม่ใช่ที่ที่เราคุ้นเคย บางทีมันก็งงเนาะว่า นี่ตอนนี้กูอยู่ตรงไหนของหน้างานวะ เจ้านายให้ลูกน้องไปเก็บ ข้อมูลกลับมา เอากลับมาประชุมกับทีมช่างทีมชุดทุกหมวดงานคนแม่งงงอ่ะอันนี้มุมไหนวะ บางคนแรมต่ำก็ต้องนั่งมองแล้วก็ คิดตามเพื่อนไม่ทันอ่ะเวลาคุยกัน แต่ถ้าเก็บภาพอย่างข้างต้น เวลาดู จะเข้าใจง่ายเพราะอะไรเพราะมันต่อเนื่อง ภาพมันพาเราตั้งแต่จุด ด้านหน้า เดินผ่าน ทุกมุมไปจุดหลัง หรือถึงมันจะมีห้องต่างๆเนี่ย เราก็จะรู้ เวลาเล่น ไปเล่นกลับ ย้อนกลับมาเราก็จะรู้ว่าเรากำลังเดินจากไหนไปไหน มันจะสร้างความต่อเนื่องในหัวเนี่ยได้ง่าย แล้วใน หลายๆกรณียกตัวอย่างเช่นการเก็บข้อมูลพวกนี้ให้ดีก่อนการปิดฝ้าถ้าในอนาคตมันเกิด น้ำรั่วหรือเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ย มันสามารถที่จะคลำทางออกว่าเฮ้ย ไอ้น้ำรั่วนี้แม่งท่อเส้นไหนวะเฮ้ยเส้นนี้ถามว่ามันไอ้ทุกวันเนี้ยไอ้ที่ใช้โทรศัพท์แล้วก็เดินถ่าย มันเก็บไม่ครบเหรอ ผมพูดอย่างนี้ ถ้าไซส์เล็กๆก็เก็บครบแหละ ถ้าทางมันแคบๆ แต่ด้วยความที่ถ้ายิ่งกล้องมันไม่ใช่กล้องวายด้วยนะ กล้องโทรศัพท์มันก็มีโอกาสไม่ครบ หรือว่าครบก็ไม่ต่อเนื่อง อาจจะต้องเดินเดินเป็น2แบ่งเป็น2แถว2เลนอะ เดินเก็บเดินเก็บ เวลาเปิดมันก็ต้องเปิดแล้วก็ต้องมานั่งคิดว่า ไอ้เมื่อกี้มันเส้นนี้เปล่าวะไอ้ที่มันต่อมานี่นึกภาพพอจะนึกภาพออกนะเวลาจะประชุมงานกัน เราสามารถที่จะเปิดตัวเนี้ยแล้วก็เฮ้ยผนัง A1 เป็นยังไงบ้าง เราสามารถที่จะเปิดแล้วก็คุย การคุยมันราบรื่น มันต่อเนื่อง ความเข้าใจมันก็จะเกิดขึ้นง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญเรื่องการเก็บรูปพวกหรือว่าเก็บคลิปต่างๆในระหว่างก่อสร้าง ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง เก็บรูปงานเข็มเก็บรูปงานวางเหล็ก เทคอนกรีตหรือฝังท่อไว้ข้างใต้ วันดีคืนดี มีน้ำซึมเราก็มองรู้วันดีคืนดีมันเกิดรอยร้าวเราก็มานั่งวิเคราะห์ออกว่าอ๋อ มันเทนั้นก่อนอันนี้เว้ยเฮ้ยตรงนี้ลืมตัดจอยว่ะเฮ้ย เข็มตรงนี้ห่างไปอะไรอย่างเงี้ย พอมันรู้ถึงสาเหตุ สิ่งสำคัญคือมัน นำไปสู่วิธีการแก้ไขอะ ที่มันตรงจุดได้แล้วมันจะจบตอนแรกนะไอ้เรื่องการเก็บข้อมูลพวกเนี้ย ตอนแรกเลยผมเริ่มใช้จาก iPhone ก่อน โทรศัพท์ iPhone ทั่วไปเนี่ยนะผมใช้มาตั้งแต่จริงก่อน 5S อีกนะแล้วก็ 5S iPhone 7 ก่อน 7 Plus แล้วก็ SE พวกนี้มันมีข้อดีคือแม่งสะดวก หยิบมาจากกระเป๋าแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่าย แต่ปัญหาล่าสุดที่ผมเจอเนี่ย เอาถึงแค่ SE ก่อนนะคือมันไม่มีกล้อง wide คือกล้องมุมกว้าง แล้วเวลาเราถ่ายงานเก็บข้อมูลหรือว่าถ่ายส่งลูกค้าเนี่ย มันทำให้เราต้องถอยหลังเยอะมากอะเพื่อจะเก็บห้องนี้ให้มันครบบางทีห้องแม่งเล็กหลังแม่งติดกำแพงแล้วมันยังเก็บไม่ครบนึกออกปะพอเก็บไม่ครบยกตัวอย่างห้องน้ำอย่างเงี้ยแทนที่จะถ่ายแล้วมันจะเห็นแบบกว้างๆมันเห็นแค่ซิงค์อะ มันเอาไปทำงานต่อยากนะก็ต้องถ่ายหลายๆรูปมันก็เกิดความไม่ต่อเนื่องขึ้นอยู่ดีตอนนั้นที่ผมแก้ไขปัญหานี้ชั่วคราวก็คือผมซื้อตัวเป็นคลิป เป็นเลนส์วาย หนีบแล้วก็ถ่าย แต่ตัวเลนส์วายเองก็จะ มีอุปสรรคในการใช้คือมันต้องพกอะบางทีมันก็ลืม ผมก็ใส่อันนี้แหละ ก็ไม่ค่อยลืมแต่เวลาใช้มันก็ต้องขึ้นมาหนีบต้องตรงด้วยบางทีขอบก็ดำอะไรแบบเนี้ยแต่มันก็พอถูไถได้ก็ได้รูปกว้างกลับมา แต่ยังแก้ปัญหา เรื่องความต่อเนื่อง ไม่ได้อยู่ดี ก็ต้องถ่ายหลายๆมุมถ่ายอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดี หลังๆก็ดีหน่อย ออกมาเป็น ผมถอย13มินิมาผมเป็นคนไม่ชอบโทรศัพท์ใหญ่ ผมรู้สึกว่าผม อ้วนมั้งคือใส่แล้วแม่งโอ้ย เหี้ยแน่นแน่นไปหมดเลยใส่กางเกงยีนอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งออกมาเป็นแผงเลยอ่ะคือแม่งมันเป็นประสบการณ์จาก7 plus ดูดิ แล้วตอนหลังผมก็แบบมาใช้เหลือแค่เนี้ยคือ แม่งไม่รอดอ่ะ ถืออ่ะง่วงๆอ่ะดูอย่างเงี้ย นิ้วโป้งก็ไม่ถึงนะเห็นปะเวลาใช้ นอนเล่นเฮี้ยง่วงหล่นใส่หน้าโป้งโอ้โหเฮี้ยสางเลยกูอะไรแบบนี้นะครับก็เลยผมก็ชอบอะไรเล็กๆซึ่งตอนหลังเนี่ย ไอตัวนี้มันมี 0.5x มันก็เป็นเลนส์วาย แม่งก็ช่วยผมได้เยอะผมก็ไม่ต้องมานั่งพกไอตัวคลิปหนีบละ ก็ใช้อยู่พักหนึ่ง จนผมรู้สึกว่าเฮ้ย แม่งเมตาเวิร์สแล้วอะ แล้วก็เห็นคนโพสต์พวกคลิป360แต่มันเขาไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับงานก่อสร้างเขาโพสต์อะไรก็ไม่รู้ แต่ผมรู้สึกว่า ส่วนมากเป็นท่องเที่ยวแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้กล้องตัวเนี้ยจริงๆแม่งเอามาใช้งานก่อสร้างแม่งโคตรมีประโยชน์เลยคิดดูนะเวลาเข้าไปตรวจงานแล้วจะต้องถือกล้อง แล้วเดินถ่ายเก็บข้อมูล ทุกมุมอย่างเงี้ย เวลาเอากลับมาดูแม่ง 20-30 ไฟล์ หรือวิดีโอ เดิน ไอ้ตรงนี้หลุดละ พอเปลี่ยนข้างตรงนี้แม่งหลุดละแม่งก็เก็บรายละเอียดได้ไม่ครบ แล้วก็ต้องเดินสวนกลับอีกเพื่อให้ได้อีกมุมหนึ่งอีกนึกภาพออกปะ เนาะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยลองหาดูแล้วก็เจอ เป็นไอเทมใหม่ที่เข้ามาในกระเป๋าตัวนี้ของผม ไออันนี้คือ Insta 360 แม่งเป็นกล้องแบบแค่เนี้ย แค่นี้เองเลยนะ ถ่ายรูปนิ่งได้แล้วก็แต่ผมไม่ค่อยอินนะ เพราะว่าถ่ายรูปนิ่งมันก็ต้องมีหลายไฟล์อยู่ดีถ้ามันมีหลายมุมอะ ยกเว้นเนี่ยเป็นห้องสี่เหลี่ยม ผมชอบอย่างที่เห็นนะเป็นวิดีโอถ่ายเลยเดินถือ โหแม่งเก็บโคตรครบเลย เหนื่อยทีเดียวเราไม่ต้องไปโฟกัสอะแบบ เดินถ่าย คุยกับช่างไปด้วยก็ได้ดูงานไปด้วยก็ได้แต่จริงๆผมชอบเดินถ่ายโป้งเสร็จออกมาคุยกับช่างหรือคุยกับช่างให้จบก่อนแล้วก่อนกลับก็เดินถ่าย พอมันง่ายอย่างเงี้ย มันก็เก็บได้ถี่ขึ้นนึกออกป่ะมันไม่ต้องใช้พลังเยอะอะแม่งเดินแค่เนี้ยไซส์ใหญ่หน่อยอาจจะต้องเดินเยอะหน่อยอะก็จริง ก็ทำให้มันเก็บได้หลายครั้งมากขึ้นก็เห็นงานเปลี่ยนแปลง ได้บ่อยครั้งมากขึ้นเห็นข้อมูลต่างๆเอาไว้สืบค้นกลับมาเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นในอนาคตอีกอย่างหนึ่งที่มันเจ๋งคือ มันจะมีไม้ตัวนี้ หลายๆคนอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวผมจะขาย ผมจะไม่ขายในคลิปนี้นะบอกให้สบายใจเลย ถ้าใครสนใจ ถ้าสนใจมากพออ่ะ เดี๋ยวผมจะติดต่อเข้าไปเอาอย่างนั้นละกัน แต่ผมอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ดูรายละเอียด แต่จะได้ไม่ต้องเกรงกัน จริงๆผม ตัวนี้ผมอินนะเว้ย ผมถึงหยิบมาพูด ผมรู้สึกว่าแม่งเป็นตัวเปลี่ยนเกมในงานก่อสร้าง แม่งเป็นตัวที่แบบ ทำให้งานก่อสร้างแม่งไปอีกระดับหนึ่งแล้วอะ คุยงานง่าย เห็นภาพง่าย เดี๋ยวเปิดไอ้ตัวไฟล์นั้นให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่เอาข้อดีของมันที่ ผมรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งเจ๋ง ไอ้นี่คือไม้ ตรงรุ่นของมันนะ ซึ่งมันก็จะมีกิมมิคเล็กๆ คือเวลาถ่ายแล้วก็จะไม่เห็นไม้เป็นไม้ล่องหนอะไรเงี้ย ซึ่งช่างมันผมไม่ได้ว้าวอะไรมาก เพราะว่า มันไม่ค่อยมีประโยชน์กับงานเรานึกออกปะแต่ที่ว้าวคือ ผมสามารถที่จะ น้ำรั่วตรงกรอบหน้าต่างอลูมิเนียม ผมยื่นไอ้นี่ออกไป ไม่ต้องปีนออกไป อาจจะอันตรายจะไม่มีที่ยืนหรือที่เราไม่มีนั่งร้าน ยื่นออกไป ไม่ต้องหักมุม ไม่ต้องหักแบบเอาหน้าเข้าอ่ะนึกออกปะแต่อาจจะแบบอาจจะหมุนองศามันนิดนึงให้มันชิดๆแล้วก็เอาไปจ่อแถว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 นั้น เดี๋ยวขึ้นตัวที่ทำไว้ให้ดู มันก็จะสามารถที่จะเหมือนโดรนอ่ะเล็กๆออกไปเก็บรายละเอียดข้างนอกกลับเข้ามาได้ หรือแม้แต่ งานฝ้าเพดานอย่างเงี้ยเราอาจจะถอดแค่ ตัวดาวไลท์ลงมาซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เวลาน้ำรั่วเวลาถอดดาวไลท์ลงมานะสมมติ7พัดแม่งเลยตัวแม่งขนาดเนี้ย ขึ้นไปนะ แล้วต้องหมุน นึกออกว่า เหี้ยแม่งลำบากชิบหาย บางทีแม่งขึ้นไปครึ่งแขนแล้วอะแล้วแม่งต้องหมุนอย่างเงี้ยมันก็หัวแม่งอยู่กับฝ้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถนัดนะแต่ถ้าเป็นตัวนี้แต่ต้องระวังนะเว้ยเพราะว่า ต้องมองก่อนต้องส่องไฟดูนิดนึงก่อนว่าเฮ้ยมันไม่มีสายไฟอยู่ในที่เราจะเอาขึ้นไปอันนี้แม่งมันเป็นแนวยาวอะแม่งเอาขึ้นไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องหมุนน่ะเอาขึ้นไปแค่เนี้ย ถ่ายเป็นคลิปลงมาโป้งเอามาเพิ่มตัวความสว่าง มันก็พอเห็นละ แล้วมันก็ทำได้หลายๆอันมันก็สามารถที่จะมองเชื่อมกันได้ถูกป่ะถ้าปิดฝ้าไปแล้วนะ เดี๋ยวผมให้ดูคลิปหนึ่ง คลิปนี้ผมถ่าย ก่อนปิดฝ้า อยากให้รู้ว่าแบบ มันมีประโยชน์ขนาดไหน เนี่ยดูนะ หันนะเห็นปะ เห็นทุกมุมอ่ะ จะดูมุมไหนเวลาคุยสมมติประชุมกับลูกค้าเห็นทุกมุม ในอนาคตสมมติว่าน้ำรั่วขึ้นมาตรงฝ้าตรงนี้ผมมาเปิดดูเห็นปะมันจะเห็นท่อหมดเลย ถ้ามันมืด แม่งก็ปรับความสว่างได้ ดูดิ ที่เจ๋งคือดูนะ เก็บครั้งเดียว แม่งมองย้อนกลับมาได้หลายมุมมองด้วย นึกภาพดูนะในอนาคตเวลาถ้าจะต้องสำรวจต้องเปิดฝ้าต้องอะไรแบบเนี้ยกับการเก็บแบบนี้รอบเดียวอ่ะโอ้โหแม่งทุ่นแรงไปได้เยอะนะ แล้วก็ไม่เสียเวลาด้วย สมมุติว่าตัวนี้เป็นร้านอาหารหรือเป็น ล็อบบี้โรงแรมที่แบบเราเข้าไปเปิดดูแล้วต้องซ่อมเก็บแล้วแบบมันต้องหาวันยากๆถ้าเรามีข้อมูลพวกนี้เราสามารถที่จะ ดูคร่าวๆคำทางออกคำทางถูกนึกออกไหมหรือเก็บ ข้อมูลก่อนเข้าพื้นที่ก่อนรับพื้นที่มา ทำไปแล้วเฮ้ยคุณตาว มีเราเตอร์ของ Cisco อยู่ตัวนึงอ่ะ 80,000 หายไปไหนอ่ะ โอ้โหทำไมเก็บรูปเอาไว้หรือว่าเก็บเอาไว้แล้วมันไม่ต่อเนื่องแล้วมันไม่ครบนี่มันฉิบหายนะ แต่ถ้า ครบ เรามาเปิด อันไหนมีจริงเราทำหายอันนี้ก็สวย <laughs> มาเปิดแล้วแบบเฮ้ยมันไม่มีตั้งแต่แรกนะพี่เนี่ยวันนั้นเดินด้วยกัน เปิดให้เขาดูจบ แม่งโคตรคุ้ม อย่าง จะตอกเข็ม ขอเพื่อนบ้านเข้าไปอ่ะจะเข้าไปทั้งวันเลยเหรอถ่ายรูป เข้าไปแป๊บเดียวถือไม่ต้องเอาไม้ก็ได้ ถือเงี้ย ถ่ายไปเรื่อยๆแต่อย่าให้เอาหัวเราบังนะเนี่ยถ่ายไปเรื่อยๆอาจจะเดินเฉียวๆกำแพงหน่อยเพื่อให้มันเห็นชัด แม่งจบ จากครึ่งวันแม่งอาจจะเหลือครึ่งชั่วโมงอะเดินรอบเดียวนึกออกปะ แล้วเห็นทุกมุมอะจะมองมุมไหนเสนอราคาอย่างเงี้ยกลับมาทุกคนแม่งเห็นได้ตรงกันหมดอะ เฮ้ยตรงนี้เป็นอย่างนี้นะรูทไลน์มันเดินจากนี้มานี้นะ ทุกคนคุยกันรู้เรื่องอะ ปิดความเสี่ยงได้เยอะ อะไรแบบนี้ ผมว่าตัวนี้มีประโยชน์จริงนะแล้วผมค่อนข้างอินแอปพลิเคชันของมันหรือว่าการดัดแปลงประยุกต์เอาไปใช้งานเนี่ย อีกอย่างหนึ่งก็คือยกตัวอย่างว่าเราเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาหัวหน้าทีมหรือเจ้าของบ้าน เราซื้อติดไว้ตัวหนึ่งหน้างาน ให้ช่างที่พอดูแล้วจะมีแบบ มีทักษะนิดนึงเดินถ่าย สอนเขาอัปโหลดส่งเป็นลิงก์ให้เราดูเปิดดูได้เลยอะจากลิงก์ เราจะเห็นทุกมุมแล้วเราจะรู้ว่าวันนี้ความเคลื่อนไหวมันเป็นยังไงบ้างนึกออกไหมดูได้จากในออฟฟิศมันจะไม่เหมือนแบบเฮ้ยปื๊ดถ่ายรูป หน้างานให้หน่อยปื๊ดแม่งยืนชิดกำแพงเลยอะถ่าย ยืนชิดกำแพงแล้วหันหน้าเข้านะเราถ่าย <laughs> แบบโอ้โหแม่งกูมองไม่ออกเลยแล้วห้องนั้นแม่งไปถึงไหนวะเป็นยังไงนึกออกปะแต่กับปื๊ดถือนี่นะปื๊ดแล้วปื๊ดเดินปื๊ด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 แล้วสอนปื๊ด export หน่อยส่งลิงก์ให้หน่อย ปื๊ดแม่งทำสัก3วันแม่งก็ต้องทำเป็นแล้วอะมันไม่ยากขนาดนั้นปื๊ดก็ส่งมาเราก็สามารถที่จะดูได้ทุกวันถ้าเป็นเจ้าของบ้านเองให้ผู้รับเหมาไว้ผู้รับเหมาส่งให้ทุกวันหรือส่งให้แบบวันนี้ให้ส่งให้หน่อยเก็บให้หน่อยโอ้โหข้อมูลพวกนี้แม่งโคตรมีประโยชน์นะ และอย่างที่ผมบอกนะในวันที่มันมีปัญหาจริงๆแล้วเรามีข้อมูลพวกนี้เก็บเอาไว้หมดอะแม่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆยิ่งมันทำง่ายมันทำได้ถี่มากขึ้นเพราะเราไม่เหนื่อย เข้าไปอะไม่ต้องไปโฟกัสว่าแบบเฮ้ยกูต้องถ่ายตรงนั้นถ่ายตรงนี้ก่อนปิดฝ้าเดิน ถ้ามันไม่กว้างมากนะเดินรอบเดียว เก็บหมด หรืออาจจะถ้ากว้างมากอาจจะแบ่ง แต่จริงเดินรอบเดียวแล้วก็แบบวนๆเอาก็ได้อะ อะไรแบบเนี้ยแต่เทียบกันกับแบบถ้ากว้างๆมากแล้วไปเอามือถือถ่ายดิ แม่งต้องแบ่งเป็นเลนเลนโอ้โหอันนั้นยากกว่าเยอะคนละเรื่อง เนาะประมาณนี้ ถ้ามีคนสนใจเยอะพอสมควรเนี่ยผมบอกนะผมจะไม่ขายในคลิปนี้ ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วก็ลองดูเงื่อนไขแต่ผมคิดว่ามันเป็นเงื่อนไขที่สำหรับผมว่าแม่งโคตรคุ้มอะและดีมากขอนิดนึงแล้วกันหลักการในการขาย product ตัวนี้นะ ผมขายเป็นแพ็กเกจ เหมือนชุด kit ready to use เอาไปถึงใช้ได้เลย มีหมดเมม แล้วก็ เป็น private group เอาไว้บอกเทคนิคอาจจะไม่ได้ลงลึกอะไรมากนะ แต่คือบอกเทคนิคที่จะรีดประโยชน์เนี่ยออกจากไอ้ Insta ตัวเนี้ย เอามาใช้เฉพาะกับงานรับเหมาเนี่ย มันแอปพลิเคชันแบบไหนได้บ้างแล้วมันสร้างประโยชน์ให้กับงานเรา ได้ยังไง เนาะ ประมาณนี้ ในอนาคตถ้า feedback ดี ในกลุ่มนั้นผมจะสอนเกี่ยวกับ การใช้ 360 เนี่ยกับ Matterport Matterport นี่มันเป็นแบบ มันเป็นบริษัท ของต่างประเทศที่ มันใช้กล้องตัวนี้ ถ่ายสมมุติว่าเป็นห้องนะ ตั้งถ่ายโป้งเข้า Matterport คุณสามารถจะวัด dimension หน้าต่างบานข้างซ้ายเนี่ยกว้างยาวสูงเท่าไหร่ ceiling height สูงเท่าไหร่ขนาดห้องเท่าไหร่ เฮ้ย แม่งถึงขนาดนั้นแล้วนะ คือกล้องมันเก็บ แล้วซอฟต์แวร์ของ Matterport วิเคราะห์ ดู dimension ได้แล้วอะ เราถ้าตั้งหลายๆครั้งแล้วมันเชื่อมต่อกันนะแม่งเหมือนสร้าง Google Street View อะ อยู่ในไซต์งานก่อสร้างอะ move ปุ๊บไปวัดเสาหน้าตัดเสาก็ได้ หลายๆจุดอะ ในลิงก์เดียวนะเว้ย ไม่ธรรมดาแล้วนะ เดี๋ยวนี้แม่งไปไกลมาก ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าผมอิน เพราะผมรู้สึกว่าเป็น game changer แล้วก็ มันเข้ามา ผมว่ากระทบกับมาตรฐานนะ ถ้าใช้กันเยอะๆเนี่ย ระดับมาตรฐานงานก่อสร้างเนี่ย มันจะสูงขึ้น การคุยงานจะง่ายขึ้น การสื่อสารกับลูกค้า ลูกค้าผมเห็นว้าวนะ เฮ้ย คุณตาวทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอบอกโอ้ครับ ได้ครับ มันก็เป็นภาพดีๆนะที่เขาจะได้จำเรา ถ้าใครสนใจนะ ลองดู ผมไม่ขายในนี้ผมบอกละ ลองกดลิงก์ดูว่าผมให้รายละเอียดให้อะไรเป็นยังไงบ้าง แต่ ถ้าสนใจเยอะพอสมควรเนี่ย ก็อาจจะเป็น pre-order เข้ามาก่อน เดี๋ยวลองดูในนั้นแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ทีมงานใส่รายละเอียดไว้ให้ มีความสุขกับงานก่อสร้างครับ แล้วพบกัน